30
30.9
30 กิโล
30.9โล น้ำหนัก รวม 31.3 กิโลกรัม เมื่อกี้เราชั่งเราได้ 30.9 แสดงว่า
หายไปจุดห้า
ใช้ไปเท่าไหร่
จุดห้า จุดสี่ป่ะ
0.4 กิโลแล้ว
0.4ใช่
เนี่ยน้ำหนัก แก๊ส15 กิโล น้ำหนักถังเปล่า 16.3 กิโลฉะนั้นตอนที่เราใช้หมดเราต้องชั่งว่า
16 กิโล
16.3 กิโลหรือเปล่า
3 กิโลไหม ใช่มันมีเขียนชัดเจน
ถ้าเหลือ 17 กิโลนั่นหมายความว่า
ยังเหลืออยู่ยังใช้ได้
ยังเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้เขามาเราต้องชั่งว่า 31.3 กิโลหรือเปล่านะครับอันนี้คือแก๊สปตท.ที่เรามาดูสเปคถังเป็นยังไง มีไหม นี่วิธีใช้เขียนมายังไง ควันอะไรใช่นะอ่านสิ
อะไรควรเปิดวาล์วที่ถังแบบก๊อกน้ำเพียง 1-2 รอบ ต้องเปิดวาล์วที่ถังทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานเราต้องปิดวาล์วทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานไม่เราจะไม่ได้ปิด
อ๋อ
ทุกครั้งเขาบอกทุกครั้ง
ต้องเป็นทุกครั้ง เนี่ย
การปฏิบัติ เมื่อก๊าซรั่วห้ามเปิดปิดสวิตช์หรือเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดห้ามจุดไม้ขีดไฟหรือทำให้เกิดประกายไฟบริเวณที่ก๊าซรั่วปิดวาล์วที่ถังและเปิดประตูหน้าต่างใช้พัดโบกไล่ระบายก๊าซออกถ้าถังรั่วให้ยกถังไปไว้ในที่โล่งแจ้งและพลิกจุดรั่วไว้ข้างบน
อันนี้กัน
การตรวจ หารอยรั่ว ให้ใช้น้ำฟองสบู่ลูบไล้ตามบริเวณข้อต่างๆการตั้งถังก๊าซควรตั้งถังให้ห่างจากเตาไฟประมาณ 1.50 เมตร ควรตั้งถังในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีและเคลื่อนย้ายได้สะดวก อันตราย ห้ามกลิ้งห้ามกระแทกห้ามถ่ายเทก๊าซห้ามบรรจุก๊าซที่สถานีบริการห้ามนำไปใช้แทนถังก๊าซหรือว่าค่อนข้างจะแม่นแหละเนี่ยเขามีเขียนหมด
โอเค อันนี้น้ำหนักถังเปล่า 16.4 กิโลแต่นี้ตัวนี้เขียนว่า 16.3 กิโลต่างกัน1ขีด นะความจุ 35.5
ตม
ตาราง
ตารางเมตร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลิตรอะลิตร ตารางลิตรนะครับ อันนี้ความ หนาถัง
ความหนาถัง 22.4 มิลลิเมตร
2.4 มิลลิเมตรนะแต่ว่าเราอยากรู้ว่าความ pressure ได้เท่าไหร่ความอะไรความดัน
ความดันทดสอบ 3.3 เมกะพาสคัล
อ๋อเมกะพาสคา 3.3 เมกะพาสคาก็เทียบเท่า33 บาร์33 บาร์คูณด้วยประมาณ 14.7 คูณด้วย 15แล้วกัน ก็คือประมาณ 500 psi อ่ะ3.3 เมกะพาสคาลก็คือ เท่ากับโดยประมาณ 3.3 บาร์ ไม่ใช่ 33 บาร์ 0.1 เมกะพาสคาลก็คือ 1 บาร์ 3.3 33 บาร์ 33 บาร์คูณ 15 psi 30 เท่ากับ450 ก็ 495 กับ5ประมาณ 500 psi อ่ะ ประมาณ 500 ปอนด์อ่ะ ประมาณ 500 ปอนด์เทียบเท่ายางรถยนต์ประมาณ 16-7 เท่าอ่ะ ถังบรรจุ ก๊าซ ปิโตรเลียม อะไร
คืออ่านยาก
ฮะ
ความดันอะไรใช้งาน 1.65 เมกะพาสคาล
1.5 เมกะพาสคาลใช่ไหม
พาสคาลใช่
1.5 เมกะ
เจ๊
ประมาณครึ่งหนึ่ง 3.3 สูงสุดได้ 3.3 ตรงไหนสูงสุด 3.3 ใช้ได้ 1.5 ก็ประมาณ250
ลงมา
250 ความหมายก็ถังตัวนี้รองรับได้ 500 psi
แล้วเอาไปขึ้นมา
แต่ว่าความดันใช้งานน่ะเติมได้ประมาณ200 250 ปอนด์น่ะประมาณน่ะ รุ่นที่ผลิตนี้หมายเลขนี้ ทดสอบเนี้ยทดสอบครั้งสุดท้าย โอเค ประมาณ 250 psi 250 ปอนด์น่ะ ถังในนี้ประมาณมี 250 ปอนด์ ประมาณยางรถยนต์ประมาณ8 เท่าอ่ะ ยางรถยนต์ก็33 ปอนด์นะครับ โอเค